สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนิงก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่ย่านบางแสนอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เป็นคาเฟ่ที่เค้กน่ากินมากๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆ และ ทุกคนต้องว้าวว่าเราเดินมาคาเฟ่หรือเราเดินป่ากันแน่นะคะ และเพื่อนๆจะต้องชอบแน่ๆเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินชมภายในร้าน และก็ไปกินของอร่อยด้วยนะคะทุกคนไปเจอกันเลย
โอ้โหมาแบบไอ้นี้เลยข้างหน้า
สวยจังเลยอ่ะ ได้รูป story นะพี่นะ กล้องอ่ะ ตัวกล้องเราอย่างนี้ได้
เข้าป่ามีซอนนะ ให้เธอถ่ายเผื่อด้วยนะ
แนวตั้งนะ
อืม เฮ้ยเขามี อ่ะให้คุณเหวินเขาเข้าไปข้างในก่อน อ่ะอยากได้มุมไหน
น่ารักมากเลย
โอ้เป็นป่าเข้ามาเลยนะเนี่ย
ไม่มีอนาคอนด้าออกมาใช่ไหม
ไปที่จอดรถน่ะ
นี่ ม่าน ม่านตรงนี้
มันจะมีหนอนไหมอ่ะ
ไม่น่ามีหรอก เขามีมุมตรงนี้
กินเบียร์
โอ้
ไม่มีต้นไม้เลย
มุมกินเบียร์
ต้นไม้เยอะมาก
มันอยู่ในป่ามีตอน
เออ เรามีอยู่ไหนกันเนี่ย
มันดอกไม้ปลอมอ่ะ
เขียวไปหมดเลย
จะสวยแค่ไหน
เขียวหยี เธอจะขึ้นไปตรงไหน ขึ้นไปตรงนี้ ยังไม่จบ
ตรงแสงใช่ไหม ไปดิไปดิไปกับแม่ก็ได้อะ
โอ้เค้กน่ากิน
พี่ดูสตรอเบอรี่
เออสตรอเบอรี่นั้นน่ากินนะ เอานั้นเหรอ เอานั้นเหรอ เอา งั้นต้องสั่งแบบไม่เหมือนกัน
แต่งรูปแต่งรูปได้สวยกว่าแล้วทำไมจะไม่แต่ง มีโอกาสสวยก็ต้องสวย
ไม่จำได้ว่าหนูเคยสวยคือในชีวิตแล้วภูมิใจมากเลยแต่ว่าแต่งหน้าให้ นั่นแหละเป็นครั้งแรกที่หนูภูมิใจที่สุด ให้ดูลง story แล้วคนเลย
พี่เหวิน นี่ละ
จากที่เมื่อกี้นะคะ พาเพื่อนๆเดินมาหน้าร้านและก็เข้าร้าน และก็มาดูเมนู เค้กกาแฟต่างๆ แล้วก็สั่งเสร็จตอนนี้ก็ถูกมาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วนะคะทุกคนน่ากินไหมเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นโกโก้นะคะ น้ำพีชนะคะ เค้กน่ากินมากๆนะคะ ราคาก็จะตาม ความพรีเมียมของเค้กเขานะคะ ดูสตรอเบอรี่ให้มาแบบจุกๆเลยนะคะ ลูกโตๆกันเลย นี่เป็นยังไง เป็นชีสเค้กสตรอเบอรี่ผลไม้สดๆกันไปเลยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าใครชอบแบบนี้ก็จัดไป และชาเขียวกับเค้กอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก เขาทำหน้าตามาน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ คืออดใจไม่ได้ก็เลยสั่งมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ ก็ตามมาได้ ถ้าหากว่าชอบ feel แบบนี้ ทุกคนก็พอจะรู้แล้วแหละว่าร้านชื่ออะไร ติดตรงแก้วเบลอเลยนะคะทุกคน แต่จะบอกว่าเค้กเขาอะทำออกมาหน้าตาน่ารักมากๆ และน่ากินมากๆด้วยนะคะทุกคน ลองมาทานกันได้ และรสชาตินั้นก็ เดี๋ยวรู้กันนะคะ นี่คือเค้กที่น่ารักมากๆเลย อยากจะให้เพื่อนๆได้ มา ไม่ใช่มีแค่ 2-3 อย่างแค่นี้นะ มีเยอะมากๆจากต้นคลิปที่เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่เป็นยังไง สตรอเบอรี่ให้มาเป็นลูกๆกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างชิ้นเนี้ยก็น่าจะ2ลูกเข้าไปแล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราสั่งมาวันนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ หน้าตาคือ ถูกใจมากๆ นานๆจะมานะคะ ก็เลยจัดให้เพื่อนๆได้ชมกันนิดหนึ่ง นี่ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ น้ำพีชหรือชาเขียวลาเต้ของเรานั้น ก็เหมาะแก่การกินกับเบเกอรี่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะทุกคน และเดี๋ยวเรานะคะ จะผ่าเนื้อข้างในให้เพื่อนๆได้ชิมนะคะ คือชิ้นนี้มีเชอร์รี่สดวางอยู่ และข้างในเป็นครีมแบบนี้ทุกคน นี่ข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆ ฟูๆ เนียนๆ กันไปเลยนะคะทุกคน นี่ ขอแหวกให้เพื่อนๆได้ดูนะคะทุกคน อร่อยแบบนี้คืออร่อยเลยนะคะทุกคน ยังไม่ได้กินคืออร่อยแล้วนะคะทุกคน นี่ แยกชิ้นให้เพื่อนๆได้ดูข้างใน กลัวมันล้มนะคะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะคะ น่าจะเรียกว่าชูครีมเหรอ เรียกไม่ถูกนะคะ ถ้าหากว่าใครรู้พิมพ์บอกกันด้วยนะคะทุกคน และชิ้นนี้คือน่ารัก ข้างบนมันจะเป็นเหมือนคุกกี้อะค่ะ เป็นคุกกี้ แล้วข้างในก็จะเป็นครีมสองสี สีขาวกับสีชมพูบีบลูกๆอะไรเงี้ย ซึ่งน่ารักมากๆเลย แล้วเขาก็ตกแต่งแบบง่ายๆ สตรอเบอรี่ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ใบไทม์เหรอ อีกชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย คือทำออกมาได้แบบน่ารักตะมุตะมิมากๆเลย ส่วนสตรอเบอรี่ก็คือเห็นแล้วจุใจมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วฟิน ถ้าหากว่าใครชอบเบเกอรี่คือกระเด็นไปเลยนะคะทุกคน อดกิน ถ้าหากว่าใครชอบเบเกอรี่แบบนี้นะคะ แนวนี้ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ชื่อร้านปูนนะคะ อยู่แถวหนองมนบางแสนชลบุรีนะคะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็กำลังง่วนอยู่กับเค้กชิ้นนี้กันอยู่นะคะทุกคน ก็จะเป็นคัพเค้กแบบอัดแน่นกรอบๆนะคะ แล้วก็ใส่ครีมสตรอเบอรี่ น่าจะเป็นครีมที่ทำเองนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าสีมันจะไม่ได้เข้มมาก แล้วก็วาง top ด้วยชีสเค้ก ชีสแหละ แล้วก็สตรอเบอรี่ วิปปิ้งครีม สตรอเบอรี่อีกที และอันนี้คือครีมเนียนมากๆเลยนะคะ กินแล้วละมุนลิ้นสุดๆไปเลย นี่ เวอร์วังอลังการ กรอบนอกนุ่มในนั่นเอง พูดเหมือนแปลกๆเนาะ เหมือนทุเรียนหรือเปล่า กรอบนอกนุ่มใน แต่อันนี้เป็นขนมเค้กนะคะ เบเกอรี่นะคะ นี่เป็นยังไง ให้เพื่อนๆได้ชมเป็นช่วงเวลาความสุขของคนสายหวานนะคะ ก็คือชอบกินของหวานนั่นเองนะคะทุกคน ขอปรับมุมกล้องนิดนึง นี่ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะทุกคน ที่จะแบบ นี่ได้มุมที่โอเคแล้วนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะกินเค้กกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจะพาเพื่อนๆไปชมสวนในร้านว่าเขาทำสวนแบบไม่คิดว่าจะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ ถ้าหากว่าไม่มีป้ายตั้งแต่หน้าร้านนะคะทุกคน คือต้นไม้ต้นสนคุมหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ตอนนี้เราก็ช่วยกันกินขนมเค้กให้หมดก่อนนะคะทุกคน นี่ข้างในเขาเป็นยังไง เราแหวกเข้าไปดูสิ ก็จะเป็นครีมแบบนี้ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าใครชอบก็ตามมาได้ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เราก็กินกันเพลินๆมาสักระยะหนึ่งนะคะ ภายในร้านก็ติดวอลเปเปอร์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็มีความหลากหลายไม่ได้ถ่ายมาทั่วนะคะ แต่เราขออนุญาตออกมาข้างนอกเลย เพราะว่าข้างในคนเยอะเนาะก็เกรงใจคนอื่นเขา เราก็จะพาเพื่อนๆมาเดินแดนสนธยานะคะทุกคน นี่เป็นยังไง บรรยากาศแบบนี้เลยนะทุกคน คือเขาอะที่เขาไม่ได้กว้างมากนะคะทุกคน แต่เขาอะจัดสรรร้านอะ ได้ดีมากๆเลย ทำให้ร้านอะดูมีอะไรแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ สำหรับใครที่สายคาเฟ่สายถ่ายรูป สายแบบมานั่งชิล มาชมนกชมไม้ ฟังเสียงน้ำไหลจ๊อกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ที่นี่ก็ตอบโจทย์ทุกคนนะคะ เราสามารถที่จะนั่งอยู่ในห้องแอร์ก็ได้อย่างที่เรานั่งกินกันก่อนนี้เนาะ หรือจะมานั่งในสวนก็ได้นะคะทุกคน เขาก็จะมีสวนให้เราได้นั่ง ได้คุยได้ชมกันแบบนี้นะคะ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปชมตรงนั้นตรงนี้ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ คือเขามีต้นสนล้อมร้านเขาเป็นรั้วเลยนะคะทุกคน มันทำให้แสงแดด ไม่ได้เข้ามาเยอะมาก แล้วก็อากาศไม่ร้อนนะคะทุกคน นี่ มีเสียงน้ำไหล ฟังเพลินเลยนะคะทุกคน
แต่ทำไมน้ำมันนิ่งจุงอะ
นี่เขาก็จะมีบ่อน้ำอยู่กลางสวนแบบนี้นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินลงไปดูใกล้ๆนะ คงไม่ดูดเราลงไปใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะพาชมเข้าไป นี่ แบบฟีลเหมือนเป็น ดินแดนอีกแดนหนึ่งหลุด มาอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะคะทุกคน คือแสงและเงาดีมาก ธรรมชาติดีมากๆ มาถ่ายรูปต้องจึ้งมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขอเดินขึ้นกลับเข้าไป เรากลัวจะมีตัวแปลกๆโผล่มานะ เดี๋ยวเราจะตกใจ ก็เลยขอกลับแล้วนะคะทุกคน ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านปูนเลยนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ หนองมนบางแสนนะคะ สามารถเซิร์ชเข้ามา ได้ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆตามมาละกันเนาะ เผื่อถ้าหากว่าใคร search ไม่เจออะไรเงี้ย ก็ตามมาได้ คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งที่อยากจะมาหลายครั้งละ แต่ไม่มีโอกาส วันนี้มีโอกาสก็เลย มาถ่าย แล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าจะมาดีหรือไม่มาดีนะคะ เพื่อนๆ ก็ลองมาเที่ยวมาชมกันดูได้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าหนิงจะพาไปไหนอีกจ้า